ก้อยสุดปลื้ม หลังรอสิบโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราช ตูนบอดี้สแลม ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้เราด้วยครับ ตูนบอดี้สแลมหลังจากที่เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณกรประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปเมื่อช่วงปลายเดือนมกราคม กระทรวงสาธารณสุขได้มีการประกาศชื่อตูนบอดี้สแลมหรือนายอธิวะนายอธิราชคงมาลัยที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายชั้นปฐมดิเรกคุณภาคุณาภรณ์ชั้นหนึ่งสูงสุดของเครื่องราชตระกูลนี้ ซึ่งพระราชทานสำหรับบุคคลธรรมดาที่สร้างคุณประโยชน์มหาศาลให้แก่ปวงชนชาวไทย และเป็นเครื่องราชที่พระราชทานตามประสงค์ขององค์พระมหากษัตริย์เช่นเดียวกับข้าราชการ ดังกล่าวพี่ตูนที่เป็นผู้ริเริ่มโครงการเก้าคนละเก้าและระดมทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลที่ยังขาดแคลนปัจจัยทั่วไทยทำให้ได้เข้ารับและล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่ตูนและภรรยาก้อยรัชวิน